เสร็จแล้วปีศาจตื่นแล้ว เร็วๆอ้าวเราจะทำอะไร
มาซ่อมบ้าน
เราซ่อมบ้านเพราะว่าฝนมันสิตก เออ แม็กแม็กเพราะแม็กตัวสูงแม็กเรียนศิลปะมาใช่ไหม นี่ มันเป็นกาวเดฟสิ ทาข้างล่างลูกข้างล่างที่มันเป็นร่องเป็นรูอ่ะ เออนั่นแหละอุดรูไว้น้ำได้ไม่เข้าบ้านเรา เออ แหละ อุดที่มันเป็นรูนั่นแหละ มันคือกาวไม่ต้องทาทั้งแผ่นเพราะมันจะเปลือง เอออุดแต่รูไว้ นี่ เอาละตัวยุ่งตื่นอีกตัวแล้ว ตาย เอฟ ซี มันตื่นอีกตัวแล้วโอ้ยแล้วมันไปเล่นน้ำที่ไหนมาเนี่ยแม็กอยู่ในนี้มันยังมีน้ำอีกเหรอ เออเนี่ยแหละเห็นไหม เราปิดกาวไว้ นี่ เนี่ยตามรูเนี่ยแม็กเอออย่าดิ นี่เนี่ย รูอย่างเงี้ย เราปิดรูไว้ แล้วตอนนี้น้ำไม่เข้าบ้านเราเออเนี่ยแหละ นะ อันนี้ลูกค้ายังไม่มีระหว่างรอเขาบอกว่าพายุจะเข้าเราต้องเตรียมพร้อม แล้วก็ปิดตามร่องตามร่องไป ไปเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำไม่เข้าบ้านแล้วแล้ว นี่ มันเหมือนกาวไหมแม่ เหมือนรอมันแห้งเออรอมันแห้งอ่ะเนาะ นี่แหละ ฝีมืออาจารย์แม็ก เอฟ ซี นี่แล้วก็ ทำตามรูไปเรื่อยๆนี่ น้ำมันก็จะไม่เข้าบ้านแล้วแล้ว อืม เห็นไหม โอ้โหแม็กข้างบนล่ะจะทำยังไง
โหด
เอาข้างล่างก่อน เอฟ ซี ข้างบนเอ้ยปีศาจตื่นแล้วปีศาจทำอะไรกันอุ้ยจะดมกันอย่างนั้นไม่ได้ <laughs> นี่ ข้างบนล่ะทำยังไง ข้างบนให้ลุงจัดการอ๋อก็ต้องขึ้นไปบนบ้านนะแม็กเนาะ แล้วก็ใส่ใส่เนาะ ว่าแต่ข้างบนบ้านมันคงไม่สาดหรอกมันจะเข้าแต่ร่องเนี่ย กับร่องเนี่ย ที่มันเข้าบ้านเรา นี่ นี่ไม่เข้าบ้านแล้วเร็ว นี่ แม็กเป็นได้ทุกอย่าง เฮ้ย แม็ก สามตัวเนี่ยหมาเนี่ยเจ้าให้เจ้าเลือกเจ้าจะเอาตัวไหน
หนูไม่เลือก
ฮะ
หนูขอไม่เลือก
เอาสามตัวเนี่ยเอาตัวไหนนี่ แต่ละตัวนี่ เอฟ ซี ดูมันตื่นแล้วเมื่อกี้มันนอนกันอยู่โอ้แต่มันไม่ยุ่งกับแม็กเฮ้ยแต่เอ็นเอ็นมาไม่ได้นะ เอ็นเอ็นเข้ามานี่ไม่ได้เลยนะ เอ้าเฮ้ยแม็ก <laughs> มันบอกไม่ไหวแล้วไอ้แม็กมันนอนมันคืนแสดงว่ามันดึกเฮ้ยมันไม่ยุ่งเลยแม็ก มันง่วง เฮ้ยลุกขึ้นมาคุยกับแม่ก่อน เจ้าจะหลับกันไม่ได้นะเฮ้ย แม็กมันนอนเฮ้ยมันนอน โอ้แสดงว่าโอ้มันมาแล้วเว้ยเอา หาพี่โคกไปไรพี่โคกง่วงติ ง่วงเหรออือมาพี่โคกง่วงง่วงพี่โคกง่วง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 โอ้ขากล้อง นี่ฝีมืออาจารย์แม็ก น้ำสิบ่เข้าบ้านเราเพราะเราเราเอาแค่ถึงตรงขอบหน้าต่างพอแม็กเนาะ เนี่ยเนาะ แล้วมันสิบ่เข้าแล้วฝนตกสาดก็บ่เข้า เราจะดูสิถ้ามันแห้งแล้วมันก็สีเหมือนกาวนี่ เออ เดี๋ยวเรามีเงินเราค่อย ตามช่างมาทาสีใหม่บ้านใหม่ ตอนแรกมันก็ใหม่อยู่แหละที่นี่แดดมันแรงแม็กเลยซีดเลย แม็กมันไปหาเจ้าแล้ว <laughs> เอานอนไปซี่นอนไปซี่แม็กไม่ได้เรียก กี่ปีนเลยก็ได้น่ะอยากปีนปีนเลย <laughs> อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน แม็กโคกนี่ตัวเบาสุดเลยเนาะบรรดาหมา นะ
เอาจริงเหรอ
เอาจริงนั่นแหละเอาตรงร่องตรงนั้นน่ะร่องเยอะแม็กรูเยอะเออเห็นป่ะรูเบลอเลย ไม้มันดีดออกไง เวลาย้ายบ้านมา ป้านัทก็ไม่ได้คิดหรอกว่าป้านัทจะได้ย้ายบ้านไงป้านัทเลยเอาบ้านไม้เพราะว่ามันเหมาะ เหมาะกับภูเขาไงแม็ก มันอากาศเย็นสบายที่นู่นเนี่ย โอ้โหพอมาอยู่นี่ไม้ไม้โก่ง เพราะมันร้อน
มันอยู่บ้านเดียวไงตอนนั้นมันไม่มีบ้านอื่นมาบัง
ใช่มันไม่มีบ้านอื่นมาบังที่นู่นก็ไม่มีบ้านอื่นแต่ที่นู่นมีต้นไม้เยอะ โอ้ยขนาดมันอยู่อย่างนี้นะ โมจิ มันเปียกไปเล่นน้ำที่ไหนมาเนี่ยฮะ โอ้ยลูกแอนมัน เมื่อเช้าก็ทำกับข้าว บ่ายมาก็ซ่อมบ้านแม็กบอกจะให้แม็กทำอะไรอีกไหมป้านัท <laughs> เอออดรู้ อดรู้ก่อนพายุมันจะเข้าบ้านเราไงเดี๋ยวเราค่อยทำใหม่ บ้านหลังนี้นางฟ้าซื้อให้นะเนี่ย
ใครซื้อให้
นางฟ้า ก็เอามาด้วยเนี่ย น่าเชื่อเนอะป้านัทหอบบ้านนี้มาได้เนอะ แม็กไม่เห็นตอนป้านัทหอบมาไหม
ไม่ไม่เห็น
ไม่เห็นตอนไหน
เห็นตอนมาทำงานนี่แหละตอนนั้น
เหรออืมหอบมาเนี่ยหลังนี้หลังเดียวเลยนะ ที่เหลือมาต่อเอานะ อืมโอ้แม็กแม็กมันนอนเฝ้าแก ไม่มีคนเล่นกับมัน
แอนไม่อยู่
นอนดิกหานี่ดูสิ เอฟ ซี ดูซะก่อนป้าสวยจัดการ ทำอย่างนี้ไม่งั้นพวกมันก็ทีออกได้ อืมถามทำไมไม่ให้ออกนะเห็นไหมเห็นไหมบอกว่าพวกมันออกได้มันเตรียมขุดอีกแล้ว แม็ก <laughs> ขุดได้ไหม เออเดี๋ยวแม่จะให้ให้แม่ให้พี่เลี้ยงแกมาก่อนเดี๋ยวแม่จะปล่อยออกไปข้างนอก อยู่งั้นก่อน แต่มันออกไปข้างนอกมันจะร้อนเนาะ แล้วมันอยู่ตรงนี้มันจะไม่ร้อนนะ เอฟ ซี เนี่ย หมาแมวเนี่ยมันอยู่ตรงนี้จะไม่ร้อนอะไรล่ะพี่โคก ไอ้อ้วนของแม่ไอ้เด็กอ้วนอ้วนว่ายังไงอ้วนมันเป็นอะไร อ้วนจริงๆหูเนี่ยโอ้ คิ้วหูสวัสดีครับก่อนมือหวัดดีสอนน้องดีดีสวัสดีเออเออเออโอ้ยโอ้ย พี่กี่พี่กี่ร้อนไหม ถามพี่กี่ที่คก คกนี่มันดื้อพี่กี่ร้อนไหม อือหือ กี่ร้อนไหม ร้อนกันไหม บอ ลุงเอายายพี่โคกกินหน่อยเด้อพี่โคกไม่บาย นี่ เนี่ยแหละบ้านเราจะรอดปลอดภัย พอไหมกระป๋องนึงเนี่ยแม็ก
อ๋อมีเหลือเยอะอยู่ป่ะนะ
อืม เอาหนาหนาน้ำได้ไม่เข้าโอ้ย เล่นกันเนี่ยมึน เอายังล่ะดมดากกันแล้วเอา เอาห่วย นั่นดมแม็กแล้ว แม็กอุ้มหน่อยสิ เขาบอกแม็กอุ้มหน่อยสิโอ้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  เห็นแอนยังไม่มาเนาะ นี่ นี่มันถ้ามันเริ่มแห้งมันก็สีเหมือนกาวเนี่ย เออเนาะแม็กเนาะ มันก็จะยึดติดไปเลยไง รูมันก็เข้าไม่ได้แค่เนี้ย สบายเลยล่ะ โอเค แม็กบอก เรามาทำอะไรที่นี่ ไม่มีลูกค้าไงช่วยกันไงอุดรูไว้ไงพายุมาแล้วเราจะไอ้นี่ไงรอด นี่ ให้แอนแอนไปซื้อน้ำให้กินน่ะใจเย็นๆเอ้า ปีศาจ คาบอะไรออกมานี่ฮะ โอเคโอเค